ระแหน่ <laughs> แล้วก็ถั่วฝักยาว เอานานๆกินผักสดทีนึงจ้า <laughs> นานๆกินผักสดทีนึงสะระแหน่ <laughs> แล้วก็ถั่วฝักยาว เอานานๆกินผักสดทีนึงจ้า <laughs> นานๆกินผักสดทีนึง มาทานเส้น <laughs> พาทุกท่านมาทีนี้ตอนเที่ยงจ้า เรียบง่าย ลองกินกับตะเกียบดูสิ เป็นยังไงบ้าง ขนมจีน ก็จะให้เห็นนะคะ นี่คือเป็นถุงผัก แต่ว่าไม่ได้เอาใส่จาน แต่ด้วยความที่แบบว่าเรา นี่ก็จะใส่ถั่วนะคะ แล้วก็จะเป็นถั่วงอกใส่ลงไป มือเราล้างสะอาดแล้วนะคะเนาะ มาทานเส้น พาทุกท่านมา เป็นคนที่แกะขนมจีนไม่ค่อยเป็นเด้อจ้ะเนี่ยนะคะ ก็จะแกะแบบ อร่อย แซ่บ แซ่บ อร่อย แซ่บ แซ่บพอเนาะ ปลาค่อใหญ่ ทีนี้ก็ไปซื้อร้านประจำจ้า พี่เขาก็บอกว่า อู้ นัว กลมกล่อม อร่อย แซ่บ แซ่บ แม่ง <laughs> นี่เลยค่ะ เช้านี้ก็ไปแวะตลาด ก็ซื้อกับข้าวค่ะ ซื้อกับข้าวมากิน อร่อย แซ่บ แซ่บ ป่า น้ำยาป่า ปลาช่อน ปลาช่อนนา ปลาช่อนบ้านแม่พี่นนท์ในเอิ้นปลาคอค่ะ ปลาคอ ทีนี้ตอนเที่ยงจ้ะ เรียบง่าย ลองกินกับตะเกียบดูสิ เป็นยังไงบ้าง ขนมจีน ทีนี้ตอนเที่ยงจ้ะ เรียบง่าย ลองกินกับตะเกียบดูสิ เป็นยังไงบ้าง ขนมจีน แม่ง <laughs> นี่เลยค่ะ นี่เลย มือก็คือล้างสะอาดแล้ว วันนี้ค่ะ พาทุกท่านเนาะ ปลาค่อใหญ่ ทีนี้ก็ไปซื้อร้านประจำจ้า พี่เขาก็บอกว่า อู้ ชิม โอ้โห สุดยอด แต่เราก็จะใส่ผักไป คือได้ผักมานะคะ ชิม โอ้โห สุดยอด แต่เราก็จะใส่ผักไป คือได้ผักมานะคะ ทานเส้นนะคะ กินขนมจีนจ้า ขนมจีนกันค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้าหิวเหรอ เราหิว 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 เราต้องจัดน้ำแบบแซ่บค่ะ น้ำแซ่บ ก็จะให้เห็นนะคะ นี่คือเป็นถุงผัก แต่ว่าไม่ได้เอาใส่จาน แต่ด้วยความที่แบบว่าเราสะระแหน่ สะระแหน่ หิวเหรอ เราหิว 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 เราต้องจัดน้ำแบบแซ่บค่ะ น้ำแซ่บ เนี่ย มื้อนี้เนี่ย พี่ทำน้ำยาปลาช่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ อันนี้นี่ก็คือ 20 บาท ป่า น้ำยาป่า ปลาช่อน ปลาช่อนนา ปลาช่อน บ้านแม่พี่นนท์ในเอิ้นปลาคอค่ะ ปลาคอ หิวเหรอ เราหิว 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 เราต้องจัดน้ำแบบแซ่บค่ะ น้ำแซ่บ นัว กลมกล่อม พอเนาะ ปลาค่อใหญ่ ทีนี้ก็ไปซื้อร้านประจำจ้า พี่เขาก็บอกว่า อู้ ก็จะให้เห็นนะคะ นี่คือเป็นถุงผัก แต่ว่าไม่ได้เอาใส่จาน แต่ด้วยความที่แบบว่าเรา แต่เดี๋ยวนี้ อันนี้นี่ก็คือ 20 บาท มาทานเส้น พาทุกท่านมา นัว กลมกล่อม เป็นคนที่ แกะขนมจีนไม่ค่อยเป็นเด้อจ้ะเนี่ย นะคะ ก็จะแกะแบบ นัว กลมกล่อม แม่ง <laughs> นี่เลยค่ะ สะระแหน่ สะระแหน่ อร่อย แซ่บ แซ่บ ว่าด้วยเรื่อง การกินขนมจีนแต่ก่อนเนาะ จะแบบ แค่ เนี้ย 10 บาท ก็จะ ให้เห็นนะคะ นี่คือเป็นถุงผัก แต่ว่าไม่ได้เอาใส่จาน แต่ด้วยความที่แบบว่าเราหิวเนาะ เราหิว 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 เราต้องจับ น้ำ แบบแซ่บค่ะ น้ำแซ่บ พอเนาะ ตะข้อใหญ่ ทีนี้ก็ไปซื้อร้านประจำจ้า พี่เขาก็บอกว่า อู้ ชิม โอ้โห สุดยอด แต่เราก็จะใส่ผักไป คือได้ผักมานะคะ หิวเนาะ เราหิว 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 เราต้องจับ น้ำ แบบแซ่บค่ะ น้ำแซ่บ แม่ง <laughs> นี่เลยค่ะ ชิม โอ้โห สุดยอด แต่เราก็จะใส่ผักไป คือได้ผักมานะคะ นี่ เลย มือก็คือล้างสะอาดแล้ว วันนี้ค่ะ ขาดท่าน ก็จะ ให้เห็นนะคะ นี่คือเป็นถุงผัก แต่ว่าไม่ได้เอาใส่จาน แต่ด้วยความที่แบบว่าเราหิว กินขนมจีนกับ น้ำยา พอเนาะ ตะข้อใหญ่ ทีนี้ก็ไปซื้อร้านประจำจ้า พี่เขาก็บอกว่า อู้ นี่ก็จะใส่ถั่วนะคะ แล้วก็จะเป็น ถั่วงอกใส่ลงไป มือเราล้างสะอาดแล้วนะคะเนาะ ชิม โอ้โห สุดยอด แต่เราก็จะใส่ผักไป คือได้ผักมานะคะ ชิม โอ้โห สุดยอด แต่เราก็จะใส่ผักไป คือได้ผักมานะคะ ได้น้ำพริกปลาทูกับผักนึ่ง มากินแล้วตอนเช้า อร่อย แซ่บ แซ่บ ได้น้ำพริกปลาทูกับผักนึ่ง